โอเคนะคะ หลังจากเติมน้ำมันอะไรเรียบร้อยแล้วก็ขับรถมาหาอะไรกินกันนะคะ เราเลือกกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กนะคะ แล้วก็ก่อนจะกินก็เดินดูนะคะ อาหารหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ว่ามีอะไรน่ากินไหมนี่เรามองเห็นแล้วไส้กรอกนะคะ มีน้ำ มีกล้วยทอดนะคะแล้วเราก็กลับมาที่ไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกนี่2ไม้25นะคะ โอเคนะคะ ราคาก็โอเค ส่วนพี่ติ๊กก็ได้ข้าวเหนียวย่างไปนะคะ เราก็สั่งก๋วยเตี๋ยว2ชามนะคะ ชามละ20บาทค่ะ นะคะ ทุกคนอาจจะมองแบบ อุ๊ย ชามเล็กๆ พอถึงเวลากินจริงๆอ่ะ มันอิ่มนะทุกคน เพราะเรามีน้ำ มีกาแฟ มีอะไรเงี้ย นะ ถ้าไม่อิ่มก็ค่อยสั่งใหม่ แต่จริงๆอ่ะ คือแบบชามแค่นี้คืออิ่มอ่ะ เพราะหลายๆครั้งที่เรารู้สึกว่าตัวเองหิวอ่ะ เราจะชอบสั่งเยอะใช่ไหม พอสั่งเยอะมันก็ไม่หมดไง แล้วคนอ่ะเวลาหิวอ่ะจะชอบกินอะไรก่อนอย่างเราอ่ะ เรากินไส้กรอกไป2ไม้ ไม่มีใครกินกับเราเลยนะ เรากินคนเดียว แล้วเราก็กินกาแฟที่ซื้อมาตอนนั้นใช่ไหม ถือมาด้วยเนาะ มันไม่ได้แบบกาแฟมันไม่ได้แบบกินเหมือนน้ำที่แบบ ดูดกินให้จบเลยอ่ะ มันจะต้องค่อยๆจิบอ่ะ ถ้าจำไม่ผิดเราสั่ง อเมริกาโน่มั้ง ถ้าเรียกชื่อ ของเขานะคะ มันก็จะขมๆหน่อย ก็จะค่อยๆกินอะไรเงี้ย แล้วก็กินไส้กรอกเข้าไป กินน้ำเปล่าเข้าไป แล้วเพื่อนก็สั่งน้ำโค้กเข้าไปอีกนะคะ พอก๋วยเตี๋ยวมา อุ๊ย มองแล้ว อุ๊ย ทำไมชามเล็กจัง อะไรเงี้ย ไม่ได้นะทุกคน คือ มันแน่นแล้วจ้ะ แค่นั้นมันแน่นแล้วจ้ะ แล้วพี่ติ๊กเขาแบ่งอันนี้ให้เรากินด้วยนะ แบ่งข้าวเหนียวอ่ะ เขาซื้อมา2ห่ออ่ะ เราก็บอก โอ้ ไม่ไหวแล้วพี่ เขาก็บอก เอาเก็บไว้ เอาไว้กิน ตอนหิวอะไรเงี้ย เราก็เก็บไว้ในกระเป๋านั่นแหละนะคะ อ่ะ แล้วเราก็เดินทางต่อนะคะ จุดหมายปลายทางของเรานะคะ วัดแรกที่เราจะไปไหว้ก็คือ วัดที่มีชื่อว่าวัดหน้าพระเมรุนะคะ วัดหน้าพระเมรุเนี่ยจะมีชื่อจริงๆที่เราเซิร์ชใน Google เนี่ย เขาบอกว่าชื่อว่าวัดหน้าพระเมรุรา ชิกา รามวรวิหารนะคะ นะคะ วัดหน้าพระเมรุเนี่ย เราจำได้ว่าเราเหมือนเคยมากับ ที่ทำงานมันเขาเคยพามาแหละ แต่ตอนนั้นก็คือมารถ บัส มารถทัวร์เขาพากันมาเป็นแบบรถอะไรเงี้ย เขาพาจอดตรงไหนก็ลงตามเขาอะไรเงี้ย ไม่ได้ใส่ใจมากนะคะ แต่ก็ ไหว้พระนะ ไหว้พระปกติแหละ แต่ว่าไม่ได้แบบว่าลงรายละเอียดมากนะคะ เคยมามั้ง แบบ นานแล้วล่ะทุกคนนานแล้วล่ะช่างเถอะเนาะ แต่ครั้งนี้มันเหมือนตั้งใจมามากๆเลยนะคะ ก็เลย ใส่ใจนิดนึง <laughs> ใส่ใจนิดนึง โอเคนะคะ บรรยากาศข้างทางนะคะ ร่มรื่นมากนะคะทุกคนแบบว่าต่างจังหวัดก็จะมีต้นไม้ใหญ่เนาะ แล้วก็จะ มีอะไรอะ มีความเป็นบ้านอะนะคะ มีความเป็นบ้านเรานะคะ ซึ่งปุ๊กเป็นคนต่างจังหวัดใช่ไหม ก็จะชอบบรรยากาศประมาณนี้ บวกกับวันเนี้ยวันที่ 10 เนี่ยนะคะ 10 พฤษภาคม 2568 เนี่ย ท้องฟ้าก็ไม่ได้แบบ ร้อนมากนะคะ มีความแบบว่าฝนจะตกบ้าง ไม่ตกบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบร่มรื่นนิดนึงนะคะมาถึงหน้าวัดแล้ว แต่เรายังไม่ได้เข้าวัดเลย เราก็เลี้ยวมาฝั่งนี้ก่อน เพราะมีความไม่มั่นใจนะคะว่า มะเหมี่ยวนะคะ เขาไปจอดที่ไหนนะคะโค้งสักนิดนึงนะคะ แต่เดาได้ว่าน่าจะอยู่ในวัดนั่นแหละนะคะ ก็ขับรถเล่นกันไปนะคะ กว่าจะถึงแต่ละที่ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ชินทางอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวก็จะเลี้ยวรถเข้าไปนะคะ เดี๋ยวก็พอลงจากรถก็จะโทรหากันเองนะคะ เดี๋ยวก็เจอนี่เจอแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ กำลังอ่านนะคะ search Google นะคะพี่ติ๊กกำลัง อ่านประวัตินะคะ ของวัดให้ฟังนะคะ แล้วก็เริ่มเข้าไปไหว้นะคะ พี่เหมียวตะนำเลยนะคะเขาก็พี่เหมียวจะแนะนำว่าเธอทำอย่างนี้อย่างนี้นะไหว้อย่างนี้ไหว้อย่างนี้ ตรงนี้เป็นหลวงพ่อนี้นะอะไรเงี้ยนะคะเขาเคยมานะคะ เข้าไปไหว้กัน นี่ ไหว้เสร็จแล้วก็เริ่มเก็บภาพนะคะ ถ่ายรูปกันอัดวิดีโอกันนะคะ แล้วก็มาไหว้นะคะ ฝั่งของหลวงพ่อคันธารราชด้วยนะคะพระพุทธรูป 1,500 ปีนะคะ ตรงนี้เรา CMC ด้วยนะทุกคน เลข CMC ของเราค่อนข้างดีเลยอะแบบ พอ CMC เสร็จเรารู้สึกดีอะนะคะ ใจชื้นหน่อยนะคะ ได้หมายเลขที่ 15 นะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเก็บตกทั้งหมดเลยตั้งแต่กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ รูป นะคะที่ถ่ายในวัดนะคะนี่ มาถึงที่แล้ว นะคะ ก็ต้องถ่ายให้เต็มที่เนาะ นานๆทีเราจะได้มากับเพื่อน แล้วก็ มีเวลาตรงกันนะคะ หายากนะแบบเนี้ยทุกคนมันหายากจริงๆกับการที่มีเวลาตรงกับเพื่อนนะคะ และเพื่อนก็ ตกลงปรงใจที่จะมาเที่ยวด้วยกัน นะคะ ยิ่งเราเนี่ย เรากับพี่ติ๊กเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ได้แบบ อันนี้ไม่แน่ใจเรื่องพี่ติ๊กนะ แต่เราอะชัวร์เลย คือเราอะขับมอไซค์ไม่เป็นเลย ทุกอย่างก็จะพึ่งเพื่อนพึ่งน้องไปหมด เราก็ขอบคุณน้องกับเพื่อนที่แบบเอ็นดู ให้เราเกาะนะคะ ให้เราเกาะไปด้วยนะคะ พึ่งพาไปด้วยนะคะ ใจดีที่ให้เราแบบได้อาศัยนะคะ เราเองก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีตรงนี้แหละ ที่มีเพื่อนมีน้องนะคะ ดูแล แล้วก็มีพี่ด้วยนะคะ พี่เขาก็ดูแลเราเหมือนกัน ขอบคุณมากนะคะ อ้าว เริ่มแล้ว เริ่มดราม่าแล้ว อันนี้ก็เป็นภาพ นี่น้องส้ม สวดมนต์อยู่นะคะ ทุกคนตั้งใจนะคะ ตั้งใจไหว้พระ ส่วนเราก็ตั้งใจเหมือนกันนะคะ ไหว้เสร็จเราก็ถ่ายรูป ตั้งใจถ่ายรูปเหมือนกัน ตั้งใจไหว้พระ <laughs> ไหว้พระไปแล้วนะคะ ก็เก็บภาพให้เต็มเลยนะคะ เต็มที่เลยนะคะ นี่เท่าที่สังเกตคนก็มาไหว้พระเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้แบบว่าหนาแน่นอะไรมากมาย นี่มาไหว้ตรงนี้ด้วยนะคะ นี่พระพุทธรูป 1,500 ปีนะคะ หลวงพ่อคันธารราช เพื่อนสองคนกำลังพรมน้ำมนต์นะคะ แต่ทางนี้นี่มุ่งเซียมซีนะคะ ท่านสง่างามมากเลยนะหลวงพ่อ รู้สึกประทับใจมากๆเลยนะคะ นี่คำทำนายของเราแบบโอเคค่ะ นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่ง